เรื่องเล่าตอนอนกบ้านแดง บ้านหลังสีแดงมีไฟกำลังลุกไหม้ โดยที่ไม่รู้ว่ามาจากสาเหตุอะไร ควันหนาทึบพวยพุ่งไปในยามค่ำคืน เสียงไซเรนคร่ำครวญทำลายความโกลาหล ขณะที่รถดับเพลิงกำลังมุ่งหน้าไปยังกองไฟ แจ็คท็อปและนอตยืนมองไฟที่ลุกไหม้ บ้านหลังนั้นอันร้อนแรงใบหน้าของพวกเขาดู เคร่งขรึมขณะเตรียมเผชิญหน้ากับเปลวไฟ แจ็คได้ตะโกนเสียงดังออกมา คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความเร่งรีบ ไปกันเถอะ เจ้านี่จะพังลงทุกนาที ทุกคนเดินเข้าไป อย่างไม่มีความกลัว เข้าไปในใจกลางของเพลิงนรก นักดับเพลิง ต้องต่อสู้กับไฟที่ลุกไหม้ อย่างไม่หยุดยั้ง ความร้อนแผดเผาไปในอากาศ และทัศนวิสัย ที่เลือนหายไปจนมองไม่เห็นอะไร ท่ามกลางความโกลาหลตกก็สั่นไหวอย่างเห็นได้ชัด และต้องประคองตัวยืนเพื่อรักษาสมดุลของตัวเอง ท็อปตะโกนเสียงดังลั่น นี่ไม่ใช่ไฟธรรมดานะ เจ๊ฉันไม่เคยรู้สึกถึงความร้อนขนาดนี้มาก่อน นอตตาเบิกกว้างด้วยความกังวล กระซิบว่า ฉันเห็นบางสิ่งบางอย่างเคลื่อนไหวในเงาเปลวไฟนั่น แจ็คปัดความกังวลนั้นออกไปแล้วโต้ตอบว่า มันเป็นเพียงควันและความเหนื่อยล้าของพวกเราทุกคนเท่านั้นอย่าไปคิดอะไรมาก ในใจกลางห้องที่ถูกไฟไหม้ ทุกคนได้เข้าไปในห้องนอนชั้นบน ซึ่งมีกระจกที่ไม่ได้รับการเผาไหม้ จากไฟตั้งอยู่ท่ามกลางความเสียหาย แจ็คเดินเข้าไปใกล้กระจกอันวิเศษ งดงาม ที่ถูกพลังที่มองไม่เห็นดึงดูดเข้ามา ร่างผีที่ถูกเปลวไฟปกคลุมยื่นออกมาจากพื้นผิวกระจกเข้ามาแทนที่ภาพสะท้อนของแจ็ค แจ็คพาเงะถอยด้วยความตกใจ เมื่อมือผีพุ่งไปข้างหน้า ความหนาวเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วห้อง แม้ว่าไฟจะลุกไหม้ รุนแรงเท่าไหร่ก็ตาม แจ็คพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า มันไม่ใช่แค่ไฟ แต่มันมีอย่างอื่นด้วย บ้านหลังนี้ไม่ใช่ไฟไม่ธรรมดาแน่ๆ มันคือไฟนรก และพวกเราไม่สามารถดับมันได้ พวกเราทุกคนไม่น่าจะได้รอดออกไปด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ ฝากกดไลค์และกดติดตามรอฟังเรื่องใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ